สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ร้านอาหารลุงหนวดนะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับเขาขึ้นชื่อในเรื่องของ ลาบเป็ดนะครับ ลาบเป็ดแล้วก็ ทอดหัวเป็ดทอด ขาเป็ดนะครับ นี่ก็ไม่ได้มาเป็น โอ้หลายสิบหลายหลายปีนะครับ ไม่ได้มาหลายปี
เอา ว่าวัดตีนน้ำเด้อ ทอดหัวน้ำนะ
นี่ก็ เป็นบริเวณหน้าร้านนะครับ หน้าร้านก็เป็นถนนลาดยางนะครับ อยู่ในตัวอำเภอนะครับอำเภอโนนปอแดงนะครับ เราจะพามาดูเมนูนะครับ หลายๆเมนูเลยนะครับ โอ้ เป็ดลาบเป็ดเนี่ยครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นเมนูนะครับ ก็จะมี ขึ้นชื่อเลยนะครับ ก็คือลาบเป็ด หัวจดเท้าลาบเนื้อต้มเนื้อก้อยผ้าคีริ้วอุเครื่องในยำรวมนะครับ ราคาก็ตามนี้นะครับ ถือว่าย่อมเยานะครับ ไม่แพงนะครับ พอกินพอกิน เดี๋ยวเรา สั่งไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ เจ้าของร้านลุงหนวดนะครับ นี่ยังรอเหมือนเดิมเลย
มาแม่กินสติ กินต่อไปนะ เดี๋ยว โอ้ยมาขึ้นเนี่ยในหนัวไรวะมาขึ้นน่ะ นี่จะบักไงบักไงวะ โอ้ยขึ้นไปทางเครื่องหมดแล้วบุกก้อนโดดพวกเอาน้ำทับเอาได้ว่ามัน
ดีร้อนนะครับแต่งตัวไม่สุภาพขออภัยนะครับ
โอ้ กินข้าวเหนียวทำไมเนาะ
นะมาแล้วพี่น้องเลย
ล้างมือกันแล้วกินข้าวเหนียวอะไรลืม
อาหารนี่คือ ลาบเนื้อนะครับ นี่ครับลาบเนื้อแดงจึงครึ่งเลย
อ๋อเครื่องเราเป็นจังซี่
ตัวนี้ ต้มนะครับต้มต้ม
อ๋อ
นี่ก็เป็น ไอ เจียวเจียวเพี้ยนะครับเจียวพริกป่น นี่ลาบสุก นี่ไฮไลท์เลยนี่ ตัวนี้ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือหัวจดเท้านะครับ ก็คือเอาหัวเป็ด กับเท้าเป็ดไปทอดนะครับ ปรุงใส่เครื่องหมัก เรียกว่าหัวจดเท้านะครับ สิบมันก็เดือดพี่น้อง เนี่ยครับ
อืม
กล้องไม่โฟกัสนะครับ
เอาคนละขวด
อืม
รับผิดชอบ
ย้อมผมวันนี้ตัดผมย้อมผมหาเงินลำบาก
ผสม เอา ช้างผสมด้วยไหม
เสียลม ถนนคอนกรีตนี่แหละสามล้านกว่าบาทเลยนะ